หลักร้อย หลักสิบเด้อ หลักสิบเด้อ หลักสิบกับหลักสิบกับหลักหน่วยตัวเดียวกันเด้อเอา เห็นหมดทุกข้างไหม ข้างไหนไม่เห็นบอก ข้างหลัง ทวน ประมาณ3ขอเอาขึ้นผิด นี่ สองตัว สองตัว
ลูกสาวบอกแล้ว ลูกสาวแม่
ตัวที่สอง เอาใครเห็นใครเห็นดูเอาเอง
เห็นว่าเห็นว่าเห็นว่าได้เห็นว่าได้
สองตัว เพราะว่า
เห็นว่าแม่ต้นไม้ลูกแม่ต้นไม้